ครับสวัสดีอีกรอบนึงครับคุณลูกค้านี่ก็รีวิวกันรัวๆเลยครับพอดีสินค้าโทษทีสินค้าเรามีหลายชิ้นนี่ก็ต้องรีวิวกันบ่อยๆหน่อยนะครับผม ซึ่งลูกค้าจะยังไม่เห็นสินค้าเราว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมารีวิวนี่ครับที่ผมใช้อยู่นะครับนะ มันไม่ไม่ไม่ใช่พัดนะครับ <laughs> ไม่ใช่พัด อันนี้เป็นอ่าให้ทายครับ กระด้งไม่ใช่มันเล็กไปเนาะมันเล็กไปไม่ใช่กระด้งแต่มันเป็นกระด้งย่อส่วน อ่ามีขอบ ซึ่งอันนี้นะครับ เขาเอาไว้ใช้ทำอะไร เขาเอาไว้ใช้ใส่อาหารนะครับใส่อาหารใส่อาหารตามร้านอาหารที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะอนุรักษ์ธรรมชาติเนาะอนุรักษ์ธรรมชาติเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ไม่มี อ่าอะไรนะ เนี่ยรีไซเคิลได้นะครับ ไฟไหม้ทีเดียวน้ำหมดเลย <laughs> รีไซเคิลได้ อันนี้ใช้ใส่ผัดกะเพรา อืมกะเพราถาดนะครับ เอาไปตองรองครับร้านอาหารโดยทั่วไปเดี๋ยวนี้เริ่มนิยมกันมากขึ้นและขายดีด้วยคุณลูกค้าไปกินข้าวผัดกะเพราใส่จานมัน ทำธรรมดาไปนะมันธรรมดาไป ก็เลยเดี๋ยวนี้ว่า ทำให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ก็เอาถาดนี้ไปแล้วก็ใส่ใบตองหรือกระดาษซับมันที่มีขายเนาะแล้วก็ผัดกะเพราไข่ดาว ไม่เฉพาะผัดกะเพราอย่างเดียวก็ได้ คะน้าหมูกรอบก็ได้อ่าอะไรส้มตำก็ได้ใส่ได้หมดนี่ก็นิยมกัน กับร้านที่เป็น อินเตอร์อินเตอร์หน่อยก็หันไปใช้กันแล้วนะครับผมก็เพื่อไม่ให้ตกยุคนะเดี๋ยวนี้หันมาใช้แบบนี้กันก็แนะนำคุณลูกค้าที่เปิดร้านอาหารนะครับอ่ามาซื้อได้นะครับผมที่ลุงทูนนะครับเดี๋ยวอันนี้ขนาดเท่าไหร่จะวัดให้ดูนะครับผม ขนาดอยู่ที่เอฟ อ่า สิบนิ้วนะครับสิบนิ้วคุณลูกค้า สิบนิ้ว อ่าขอบสูงเท่าไหร่ครับผมขอบสูงอยู่ที่ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วนะหนึ่งนิ้ว พื้นก็จะเรียบวางก็จะไม่ไม่โคลงเคลงใช้งานได้ดี ก็ขายดีมากตอนนี้นะเป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับผม ก็ สั่งวันนี้ครับเราเราขายอย่างต่ำสิบใบขึ้นไปครับสิบใบส่งฟรีทั่วประเทศนะครับขายอย่างต่ำสิบใบขึ้นไปส่งฟรีทั่วประเทศ ใบละห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทคือสิบใบห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ก็สนใจทักมาได้นะครับผม ครับ <laughs> ถ้าร้อนก็เอาไปทำพัดได้ <laughs> ตัวที คุณลูกค้าก็เอาไป ส่วนมากใช้ไปทำวางอาหารกันวันนี้ขอรีวิวแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้ทุกคน ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆนะครับผม นะครับผมขอบคุณครับ